สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้ วิถีไทยกะพาท่านผู้ชมมาดูต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะปาทิโท อันนี้คือต้นอะไรวิถีไทย ทำไมมันใบใหญ่แบบนี้เพิ่นว่าทดโท อันนี้ยังน้อยได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย ต้นที่เขาสมบูรณ์ พูนสุขนี่ใบบักใหญ่นะต้นใหญ่ๆเลยโอ้โห มีคนเข้ามา บอกนะคุณตาวิถีไทย อันนี้คือเฟิร์นข้าหลวงแม่นบ่เพิ่นว่า <laughs> ถูกต้องท่านผู้ชมเฟิร์นข้าหลวง เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่คนนี่ระดับ high class นี่ เขาสิเอาไปปลูกได้เอาไปปลูกนิยมไปปลูกอยู่ในกระถางใหญ่ๆแต่ว่าวิถีไทยบ่มีกระถางใหญ่นะก็เลยเอามาลงดินไว้ให้เขาเจริญเติบโต เนาะท่านผู้ชมเนาะพูดนะมีฮอดขี้นกนะมันอยู่เทิงกกมักม่วงนะอยู่เทิงกกมักม่วงเด้นี่ ก็สิมีใบมักม่วงตกลงมาใส่นะให้เป็นปุ๋ยให้เป็นปุ๋ย เปาวิถีไทย และก็เขากำลังจะมีสมาชิกใหม่ด้วยเห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็ใหม่ไม่แล้วก็มีเด็กๆเด็กๆด้วยเบบีด้วยเบบีด้วยป้าโท เขาบอกว่าเฮือนใดที่มีต้นไม้มงคลกำลังจะมีสมาชิกใหม่ มันก็สิมีวาสนามีเสน่ห์แม่นบอกท่านผู้ชมโบราณเพิ่นเว้าได้นี่ <laughs> เป็นมงคล โหวิถีไทย สิหามาปลูกจักกระถางน้อยๆนะพอเขาเจริญเติบโตแล้วก็สิเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆบางคนใส่กระถางมังกรนะ เฟิร์นข้าหลวงนี่ เป็นอะไรที่เป็นมงคลมากนี่ใบงามๆใบงามๆนี่ป้าที่ทั่ว ใบนี่พิลึกพิลึกพิลึกตัวนี้ ยังละอ่อนอยู่เลยนะยังละอ่อนแสดงว่าเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้อีกเนาะได้อีกได้อีก ใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไป เป็นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทยเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมครับตัวนี้ ระดับโรงแรมผู้จัดการที่มีวิสัยทัศน์ดีๆนี่สิเอาไปจัดสวน ตรงที่ บรรดาแขกเวลาเขามา Coffee Time เนาะก็สิลงมาแล้วก็มาชมปฏิโท คุณตาวิถีไทย โรงแรมอันนี้ทำไมมัน high class เหลือเกินเอาเฟิร์นข้าหลวงมาประดับเป็นสวน เวลาช่วงที่ เบรก เนาะช่วงสัมมนาก็ลงมาเบิ่ง เห็นต้นไม้งามๆก็รู้สึกผ่อนคลายนะ <laughs> ผ่อนคลายหลังจากที่เครียดซีเรียสกับวิชาการ อ้าว 10 โมงครึ่งวิชา Coffee Time บ่แม่นวิชา ช่วง Coffee Time ก็ลงมาเบรก เห็นต้นไม้งามๆอยู่ในกระถาง มันรู้สึก สดชื่นขึ้นเนาะแม่นบอกท่านผู้ชม ผู้จัดการที่มีวิสัยทัศน์ดีๆเอาต้นไม้พลาสติกกระถางที่มีต้นไม้แห้งๆนะออกไปไว้ข้างนอกก่อนไปไว้เก็บไว้ ที่ ห้องพัสดุ เอาเฟิร์นข้าหลวงที่บ้านคุณตาวิถีไทยสั่งมา100 ต้นเอาไปจัดเต็มให้หมดนะตรงบริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมเราด้วยนะ ป้ายสำนักงานโอ้โหที่โทขักขนาดท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตมานั่งทางนี้เนาะอยากแดดจักหน่อย บาทนี้เวลาที่คน กระเจ้ามาถามว่าคุณตาวิถีไทย ผมจะทำเป็นอาชีพได้ไหมเฟิร์นข้าหลวงนี่ ได้ท่านผู้ชมสุดยอดเลย สนับสนุนนะเฟิร์นข้าหลวงนี่เป็นอะไรที่ เชื่อกินได้ขายได้นะมีราคามีคุณค่ามีราคา <laughs> บางคนเห็ดเป็นล่ำเป็นสันนะ ที่วิถีไทยเข้าไปเบิ่งมียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะเอาเฟิร์นนั่นเฟิร์นนี่มาเฟิร์นนี่ก็มีหลายชนิดหลายอย่างหลายเผ่าหลายพันธุ์นะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีๆโดยเฉพาะมื้อนี้เฟิร์นข้าหลวงนี่ ป้าที่ทุกกำลังจะมีสมาชิกใหม่ วิถีไทยว่าโอ้โหป้าคือขักแท้ จากต้นเล็กๆนะกระถางเล็กๆซื้อมากระป๊อกน้อยๆนะ เขาก็เปลี่ยนกระถางมาเรื่อยๆจนว่าโอ้บ่มีกระถางใส่ละ มีแต่ว่ามัน เดี๋ยวเอาลงดินไปเลยนะ ให้เขาเจริญเติบโต ขึ้นไปเรื่อยๆออกแม่แพร่ลูกนะ เขาบอกว่าเฟิร์นนี่เวลาที่เขาขยายพันธุ์นี่มันสิมีสปอร์ได้แม่นบอกท่านผู้ชมด้านหลังของเขานี่ มีอาจารย์ท่านหนึ่ง เราบอกว่าต้องเอาสปอร์นี้ไปขยายนะขยายพันธุ์เดี๋ยวมันก็สิมีวิธีการอยู่เนาะวิธีการวิธีไทยก็สิเข้าไปศึกษาเบิ่งว่าที่โท บัดนี้ ครูอยู่ในโรงเรียนก็เอานี่ต้นเฟิร์นข้าหลวงนี่ไปสอนนักเรียนอยู่ในชั่วโมงพฤกษศาสตร์โรงเรียน เอาเข้ามาสอนศิลปะเอานักเรียนวันนี้หยิบ สมุดดินสอขึ้นมาสมุดวาดเขียนน่ะมีไหมมี เพราะว่าห้องนี้เนี่ยคุณครูเพิ่นสิเน้นศิลปะ <laughs> ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของวิชาทุกแขนง <laughs> เอามาเขียนใบเฟิร์นอันนี้สวยๆแล้วก็ระบายสี ดูสิใต้ต้นเฟิร์นนะมันมีอะไรมีเป็นเง่าของเขาใช่ไหมมีกระถางไหมคุณครู ขุดมาใส่กระถางให้นักเรียนได้เบิ่ง นักเรียนอยู่มุมนั่นก็วาดไปแบบนึงนักเรียนอยู่มุมนี้ก็วาดไปแบบนึงวาดไปคนละใบคนละมุมนะ คุณครู ต้นเฟิร์นอันนี้มันมีดอกไหม ผมอยากจะเขียนดอกให้เขาอยู่ตรงกลางโอ้ได้ศิลปะไม่มีที่สิ้นสุด เธออยากจะเขียนดอกเข้าไปบางคนอยากจะวาดนกเข้าไปได้ไหมอยู่ตรงปลายใบตรงนี้นกได้ วาดไปเลยลูก <laughs> บางคนโอ้ หนูอยากวาดกระรอกค่ะมันวิ่งเข้ามาหลบแดดตรงนี้ได้ไหมคุณครูได้ บางคนก็ วาดหอยหอมเข้าไปด้วยนะบางคนวาดผีเสื้อ บินอยู่ข้างบนนะจับอยู่บนใบเฟิร์น สิน ต้นไม้นี่ แล้วก็พวกสิงสาราสัตว์ต่างๆพวกแมลงต่างๆแมลงปอวาดได้นะต่างๆบัดนี้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์คุณครูกสิมาแล้วก็เอามาวิธีขยายพันธุ์ต้นเฟิร์นอันนี้นะเวลาเขาปรุงอาหารเขาจะใช้ใบ นี่ก็สอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ได้นะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์บัดนี้เข้ามา นักเรียนเธอนับดูสิ ต้นเฟิร์นต้นนี้มีกี่ใบอ่ะนับไป1 2 3 4 5 6 7เอาลืมแล้วคุณครูเอานับด้านนี้1 2 3 4 5 6 7ด้านนี้ก็7ด้านนี้ก็7บวกกันเป็นเท่าไรนักเรียนเอามือขึ้นมานะข้างนี้ก็โอ้ข้างนี้5บ่พอคุณครูเขียนใส่กระดาษเอาจดลง ปฏิโท เป็นชั่วโมงคณิตศาสตร์บาทนี้ได้การภาษาอังกฤษล่ะเฟิร์นเขียนภาษาอังกฤษว่าอย่างไรเอานักเรียน นักเรียนผัดมีห้องเดียวเด้ มีอยู่10กว่าคนคละกัน ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครูกับคนเดียวครูใหญ่ครูเล็ก ภารโรงนักการอยู่คนเดียวกันนะคนเดียวกัน <laughs> เวลาที่สอนก็สอนให้คนจักนะเด็กน้อยที่อยู่ในระดับหนึ่งก็ให้สอนแบบนึงเด็กน้อยอยู่ป.2 ก็สอนอีกแบบนึงนะคือให้มันมีความแตกต่างกัน ปาทิโทคุณครูเพิ่นหักมีดอก มีขั้นตอนการสอนดอกป.6 ก็เอายากๆขึ้นมาแน่นะป.6 ก็เอาพวก หารพวก ทศนิยมเข้ามานะสอนคณิตศาสตร์ <laughs> ป.1 ก็แค่ให้นับใบเอานักเรียนป.1 นะนับ ส่วนป.6 ก็ให้หารพวกหาร บวกลบคูณหารเข้าไปยากๆขึ้นไปตามลำดับชั้นเนาะท่านผู้ชม บาดนี้เข้ามาสู่เรื่องของการเอาไปเฮ็ด พวกเครื่องรางของขลังได้บาดนี้ บรรดาเกจิอาจารย์ต่างๆนี่เอาพวกเธอไปหาว่านหรือสมุนไพรอะไรที่มีชื่อเป็นมงคลเอามาให้หมดนะ หรือว่าเป็นว่าน108ทุกอย่าง109 110เนี่ยเอามาให้หมดอะไรที่เป็นชื่อเป็นมงคล ไม่เฉพาะเจาะจงแต่เฟิร์นข้าหลวงนี่ต้นฤาษีผสมนี่ก็ได้นะได้นะ หรือจะเอานี่ ต้นนี่ บอนสีราชินีแห่งใบไม้นี่มาได้ นะหรือต้นสาวน้อยปะแป้งนะพวกนาเห็นบ่นี่ หรือจะเป็นพวก โกศลที่อยู่ด้านโน้นนะเล็บคุดนี่โกศลใกล้ๆนี้นะเอามา หรือจะเป็นเงินไหลมาเอามาให้เบิด อาจารย์จะมาทำพิธีนะ เพื่อที่จะสร้างวัตถุมงคลแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหา เฟิร์นข้าหลวงนี่เป็นต้นไม้มงคลไหมเป็นเอามาเลยนะเอามาเลย อาจจะเอาสิ้นส่วนไหนล่ะเอาใบเอารากเอาลำต้นหรือเอามาทั้งหมดนะเป็นมวลสารปฏิโท พอเห็ดเรียบร้อยแล้ว แจกลูกศิษย์ลูกหา เป็นวัตถุมงคลเฟิร์นข้าหลวงนี่ใครมีในครอบในครองใครมีติดกระโตไว้กสิเจริญก้าวหน้านะมีคนเคารพนับถือยำเกรงของข้าหลวงเนาะไปใส่มาท่านข้าหลวงเห็นบอก คนถาม ในหนังสือในหนังหายังก็ตามโอ้ ท่านข้าหลวงมานะวันนี้นะ ต้องเตรียมการ คนสมัยตะกี้เห็นบอกในหนังสือหนังอย่างก็ดี ขึ้นชื่อว่าข้าหลวงนี่ คนสิให้ความเคารพนับถือยกย่องสรรเสริญ และก็เป็นคนที่คนแบบไปไสมาไสคนก็ เกรงขามไปปองง่ายๆเกรงขามมีบารมี มีวาสนาและก็มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าได้วัตถุมงคลที่เอา เฟิร์นข้าหลวงมาเป็นมวลสารประกอบเนี่ยพะ ได้การนะเข้าแก๊ปเลยนะเข้าแก๊ปเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ เป็นอะไรที่ดีมากบัดนี้มีคนถามวิถีไทย ต้นข้าหลวงนี่ เฟิร์นข้าหลวงนี่ มีคนเคยเอาไปทำยาสมุนไพรไหม โอ้ วิถีไทยก็ยังบ่เคยเจอนะ อ่านนี่ยังบ่เคยเห็น ว่ามีคนเอาเฟิร์นข้าหลวงนี่ไปทำยาสมุนไพรอะไรหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง สิเข้าไปเบิ่ง แต่ถ้าหากว่ามีคน มีปราชญ์ชาวบ้าน หรือว่า ฤาษีพดาบสท่านใดท่านหนึ่งนี่เอาไปเฮ็ด เฟิร์นข้าหลวงก็สามารถเอามาเป็นยาได้นะ รักษานั่นรักษานี่ ก็ดี ก็ดี ก็แสดงว่าได้การ ได้การนะ แต่ถ้าหากว่า ไม่สามารถเอาไปทำเป็นยาสมุนไพรได้ก็บ่เป็นหยังนะ เพราะว่า คุณลักษณะของเฟิร์นข้าหลวงนี่ก็สิเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงามนะ ไม้ที่มีคุณค่าราคาเฮ็ดเป็นอาชีพได้นะ สร้างรายได้ ปะทิโทฟอกอากาศ เป็นอะไรที่แบบคุณครูก็เอาไปเรียนไปสอนอยู่ในโรงเรียนได้นะ ปา คักคักคัก เอาละ สำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชม ที่เห็นเฟิร์นข้าหลวงอันนี้แล้วนะ แม้นว่ายังบ่ได้เอาไปเข้าพิธีทำเป็นวัตถุมงคลก็ตาม แต่ว่าขอให้ท่านผู้ชมที่เห็นต้นสดๆ จริงๆ นี่ผ่านทางรายการนะ ให้เป็นคนที่ มีคนเคารพยกย่องสรรเสริญเกรงขาม เป็นคนที่มีบารมี เว้าหยังมาคนเชื่อเบิดนะ เอาอันนี้ไหม เอาแบบนี้บ่ที่ผมเว้านี่ เอาเลย เอาตามที่ท่านเว้านั่นแหละ เห็นบ่ มีคนคล้อยตามนะ เพราะว่าก็เจ้านับถือเด้ เว้าหยังออกมาคนเชื่อเบิด เอาอันนี้บ่ดีบ่ เอาบ่คุณตา อันผมเสนอเฮ็ดแบบนี้ คุณตาคุณยายเห็นด้วยไหม เอาเลย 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 ผมเชื่อเจ้า เห็นบ่ มีคนเชื่อ เพราะว่ามีอันนี้ นี่ เวลาไปสมัครงานเนาะ พนักงานนี่ เรียนจบออกมา นักเรียนนักศึกษา เรียนจบออกมาไปสมัครงาน นั่งลง ผู้จัดการให้นั่งลง นั่งลง กรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ทั้งสองสามท่านนี่ ครับค่ะ บัดนี้พอเบิ่งมาคนนี้ โอ้ แววตานี่คืออยากมีแต่ไฟลุกโชนพรึบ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 แท้ มีแต่พวกฆ่าชิงฟันรันแทง มีแต่เกมการต่อสู้ โอ้ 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 มาด้านนี้บัดนี้ คนทางซ้ายนี่ มีแต่ความสดใส สีเขียว สีเขียวมรกต สีเขียวธรรมชาติของต้นเฟิร์นข้าหลวง โอ้ พรุ่งนี้มาปฏิบัติหน้าที่ทำงานได้เลยนะ คุณผู้จัดการชอบคนที่มีสายตาที่เป็นธรรมชาติ มันมีความอ่อนโย น มันเป็นแววตาแห่งความสุขแม้กระทั่ง ใบของต้นเฟิร์น ผลิตนี่กำลังจะเพิ่มสมาชิกใหม่ก็มีความสุขนี่ผมมักคนแบบนี้ นะ เป็นพวกสายเขียวเพิ่นว่า <laughs> สายเขียวนี่ก็คือสายแห่งความธรรมชาติเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ไปกรอกใบสมัครพรุ่งนี้มาทำงานเลย ส่วนคนนี้เดี๋ยวผมกลับก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะให้ เลขาผมติดต่อไปทีหลังนะติดต่อไปทีหลังเอาละสำหรับมื้อนี้ขอเอาไว้แค่นี้สำหรับคนที่มาสมัครงานเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อน ปาทิโทท่านผู้ชมเอ้ยคนมันมีเสน่ห์ เฮาเบิ่งอะไรที่มันเป็น มันมีแหงตามันเย็นตา มันมีแต่ความสดใสมีความสุข มันก็บ่งบอกออกมาด้านนอกนะเผยออกมาด้านนอกคนเห็นเขาก็มีความสุขปะ อยากเว้านำเจ้านี่เว้าเบิดมือก็ได้นะเพราะว่าพูดอะไรที่มันเป็นความสุขแม้กระทั่ง ต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นต้นไม้มงคลนี่ผลิดอกออกใบเจ้าก็มีความสุขแล้วแค่นี้นะแค่นี้ ไม่จำเป็นต้องถูกรางวัลที่หนึ่งจังสิมีความสุข โอ้มันก็จักสิยามใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> แต่ถ้าได้ก็ดีแม่นบอกซื้อไว้ละ2 ใบในธงนี่นั่นเห็นบอก <laughs> บางคนบอกคุณตาวิถีไทยเอาโตใดล่ะพุ่นอ่ะอยากแจมนำอยากแจมนำ โตใดก็ได้ เป็นเลขหวยรัฐบาลนะซื้อไปโลดสนับสนุนเพิ่นก็สิเอาไปสร้างนั่นสร้างนี้นะ โอเคมื้อนี้ขอบคุณมากสำหรับบรรดา นก ที่มาประกอบเสียงให้เนาะเป็น background เป็นเสียง แล้วก็บรรดาต้นบอนนี่อันนี้ต้นบอนบ่แม่นต้นบอนว่าพิษต้นทูนนะต้นทูน <coughs> ขออภัยครับ ต้นทูนกินกับตำบักหุ่ง ขอบคุณมากสำหรับ background ดีๆและก็ต้นฤาษีผสมนะต้นหางช้างนี่เป็นเพื่อนๆและก็มีบอนสีราชินีแห่งใบไม้สาวน้อยป่าแป้งเงินไหลมาโกศล แล้วก็ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนะกวนอิม พันมือ ปฏิโทกวนอิมพันมือ มีแต่ต้นไม้มงคลหรือว่าเอื้องนานะสีแดงกำลังออกดอกงามๆขอบคุณสำหรับ background สวยๆ และก็อันนี้นี่ต้นหยังอันนี้ ต้นกาบหอยเนาะต้นกาบหอยนี่อันนี้ก็ต้นหัวเสือนี่หัวเสือนี่จริงๆก็เป็นสมุนไพรนะสมุนไพรต้นหัวเสือกินกับลาบนะกินกับลาบ <laughs> นี่ใบชะพูนี่ก็เป็นสมุนไพรคือกัน แจมขึ้นนำกันในนี้แหละนะ วิถีไทยก็ปลูกบ่เป็นก็เอามาให้เขาเป็นเพื่อนๆกันจะได้คุยกันเนาะ โอ้ เป็นใดๆ นั่นๆ นี่ๆ นี่ๆ นั่นๆ เขาก็จะได้แลกเปลี่ยน โห เจ้าซื้อหยัง ข้อยซื้ออันนี้ คุยกันในระหว่างวัดต้นไม้มงคลนำกันเนาะ หรือว่าเป็นพืชสมุนไพร <laughs> ให้อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโควิด-19 ทุกคนเด้อ ไปไสมาไสก็อย่าลืมสวมแมส ล้างมือด้วยเจล เว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing นะ และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือปกป้องคุ้มครองท่านและครอบครัวของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัย และก็ทำงานทำการหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขายกำไรสุผู้สุคนเด้อ สำหรับเที่ยงนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม